บ้างคะรีวิวชีวิตหลังแต่งงานหน่อย
ชีวิตหลังแต่งงานก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลากับครอบครัวค่ะแล้วก็ plan งานต่างๆในอนาคตในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็อาจจะแบบพักนิดนึงอาจจะแบบมีเที่ยวบ้างมีพักผ่อนบ้างแต่ว่าก็ยังคิดเรื่องงานตลอดเวลา
อย่างปีที่แล้วพี่วุ้นให้สัมภาษณ์เรื่อง plan ของการมีน้องในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะการดำเนินการเป็นถึงขั้นไหน
ก็จริงๆช่วงนี้แบบผื่นก็ขึ้นเยอะนิดนึงเพราะว่ามีเป็นช่วงเก็บไข่ฉีดฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงจริงๆก็ไม่ค่อยออกงานเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นร่างกายที่เราต้องคอยแบบดูแลให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็นานๆทีออกมาได้แล้วก็พยายามดูแลร่างกายให้แบบ
ค่ะ
มันแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเก็บไข่มันใช้แบบฮอร์โมนอะไรต่างๆมันก็รวนนิดนึงแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มดีขึ้น
ค่ะอย่างในเรื่องของกระบวนการเก็บไข่ได้มีถามเพื่อนในวงการไหมคะว่าแบบจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนก็เคยผ่านเก็บไข่มาแล้วแล้วก็เป็นห่วงเลย
จริงๆจริงๆหลายคนก็บอกว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์อะเรื่องแบบเรื่องผื่นเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามดูแลให้มันโอเคที่สุดไม่ให้มันแย่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามให้ ให้ไม่เครียดสมาธิให้มีแบบเหมือนมีสติมากขึ้นในการคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเครียดอะไรเยอะแยะมันส่งผลกับร่างกายเราหมดก็พยายามคิดอะไรบวกๆไว้ค่ะ
อย่างก่อนการเก็บไข่ต้องมีการตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือสุขภาพของมดลูกของไข่เราโอเคไหมคะ
จริงๆสุขภาพโอเคแต่อายุมากแล้วก็ต้องแบบ เหมือนต้องถามหมอนิดนึงว่าต้องดูแลยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็จะมีให้กินยาที่มันเอฟเฟกต์กับร่างกายเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือกระบวนการไหนของการเก็บไข่นะคะ
กระบวนการก็คือมันเป็นช่วงแบบก่อนที่เราจะต้องเหมือนบำรุงก่อนแล้วก็ระหว่างเก็บไข่เขาก็จะฉีดฮอร์โมนเยอะระหว่างนั้นเราก็ต้องกินยาช่วยอะไรต่างๆแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังนะคะทุกคนถ้าเกิดแบบวันหนึ่งจะมีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุยกับสามีแล้วว่าถ้าไม่มีก็จะ happy ในอีกแบบหนึ่งไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเครียดแต่ว่าจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เขาให้กำลังใจไหมคะช่วงเก็บไข่เขาให้กำลังใจไหมคะช่วงเก็บไข่
ใครนะคะ ก็เก็บเขาก็เห็นว่าแบบเฮ้ยเราเหนื่อยเหมือนกันนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนเราต้องเสียสละหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าโอเคถ้าคราวหน้าจะทำอีกรอบก็ต้องแข็งแรงกว่านี้
ในเรื่องของการปรับฮอร์โมนจะมีบ้างไหมที่อารมณ์สวิงแล้วแบบว่าโดนแบบสามีแบบมีเอฟเฟกต์
อารมณ์ไม่ค่อยสวิงเท่าไหร่แต่จะมีผลเรื่องแบบเหมือนสุขภาพบางอย่างมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะมีช่วงหนึ่งที่มันแบบอาจจะต้องดูแลเยอะนิดนึง
หลังจากเก็บไข่แล้วพี่วุ้นวางแผนว่า plan จะใส่น้องยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะแล้วก็รอให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงนะโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ถ่ายตรงไหนตรงนี้เหรอ